พี่น้องครับเบิ้งเบิ้งแหครับนี่อันอันนี้ที่เราเห็นนี่ต้อใหม่เลยครับอ่าบ่แม่นก้อหญ้านะครับเด้อแหเต้าไปก้มถือต้อพอดีครับมาได้ทดสอบเบิ้งปีเบิ้งก้อนแรกครับ
โอ้
นี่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 ลงแล้วนั่นลงแล้วนั่นนั่นหางหางหางป้านั่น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 นี่เดี๋ยวถ้าเบิ่งนี่นั่นนั่นดูดู
ว่าอย่าง
เออโอ้เออบ่ต้องก็ได้ นั่น โอ้
สองมือ
ใหญ่เด้อ นั่นแหละอู้เด้ออู้นี่นี่อู้อุ้ยอู้มามาเสยโอ้ยนั่นนั่นนั่นโอเคตัวนั้นอุ้ยจะออก พี่
เห็นลูกแหบ่
นี่มันมันแกะแกะแกะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นโคกไปเลย กลับมาครับตัวใหญ่ครับนี่อืม
ปลากระเดาต้นเก่าที่ว่าก้อยปลา
เจ้าแบบแพงก็ได้
นั่นเลย
แซ่บ
เอาแบบแพงบ่
มานี่ค่อนข้างรกเลยครับ แนมไปได้ยินแต่เสียงพูนคนเห็นบ่ <laughs> ได้ยินแต่เสียง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในซองหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงหงอเข้านะครับพามาอันถล่มหมองว่างปะต้องคนว่าเออว่างปะต้องหลายๆ นี่ครับจุดนี้คือน้ำไหลนะครับเด้อน้ำจับครับ ไหลแห้งมันตีไหลแห้งยังวะ ไอ้ที่เหยียบลงได้ เดี๋ยวอดสีป้าไปสัมผัสเพิ่นว่ามองมองเพิ่นยังสิว่าเด้อเพิ่นพามาเด้อ <laughs> เพิ่นห่างหายไปเป็นเดือนฝีมืออยากจะตกนี่ฝีมืออยากจะตกเพิ่นว่าเป็นห่างหายไปเป็นเดือนนี่อดีตลุงหงอเขาครับนี่เออ
นี่ละที่เด็ดละนี่
เออที่เด็ดถ้าเบิ่งนะครับเด้อที่เด็ดเด้อ
แล้วมันไปเฮ็ดหยังมา
ไปเห็นหยังมา <laughs> ลุงหงอเขาได้กักโตครับ กำลังเสร็จนะครับเด้อตอนนี้ด่างเฮาใส่ใส่แต่มันบ่ถึงกันนะครับเด้อนี่ลักนึงอยู่หม้องนี้ครับ ส่วนอีกลักนึงพี่น้องเห็นว่านั่นๆครับมันขาวๆนั่น ช่วงนี้ไปหานี่ เป็นช่วงที่บ่มีตะข่ายบ่มีด่างครับพอด่างมันบ่ถึงมื้อนี้เฮาด่างมาหน่อยครับบ่คิดว่าอู้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่เองแต่เออ นั่นดีตัวใหญ่เองแต่นี่ มันบ่ย่านเท่าเลยเด้นี่ โอ้ครับมีแต่มีแต่ปลาตองคือเพิ่นว่าอีหลีครับ
ที่หามือหาลูก
นี่ตะไคร้ตะไคร้โอนนี่ตะไคร้โอนนี่เออประเดี๋ยวบอกไปนึง
ไปไหน อุ้ยปะไทย
นี่ครับพี่น้อง
ผู้ใดสิคำ
ตองทางใต้
จมจม
ผู้ใดสิ
ครับ
จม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 ไต่ขึ้น
คำอยู่
ผู้นึงจมเลยผู้นึงจม
จมไต่ขึ้นเลยบนหันเออคุบ
เอ้า
อ่าโอเค
เออนั่น
โอ้
บ่ดีดอกกระสังพ่อใหญ่
เองเด้
กระสัง ตัวแรกแหกมันเลยนี่
ตัวแรกครับ โอ้
สองมือ
เองเด้ กำสองมือเลย
สอง เอามาก่อนพ่อใหญ่
ตอนนี้มีมีป้าเหมือนตัวขาวครับพี่น้องครับเหมือนปลาเขากินหน่อยครับ
ตอนนี้หลุดออกไปได้มันสิยามนี้
ตัวขาวกระโดดเซลเลยนะครับเด้อ
ของเขาเออ นี่ลูกนี่ลูกพ่อต้อง คันได้เขาคันได้เขากระสังแล้วจังสิแม่นของตาเฮา
โอ้นี่นี่ นี่ป้าป้าโดดมุมนี้ครับนี่เห็นบ่ไอ้ต้องให้เพิ่นถือไว้ครับ
ตรวจเด้อ
มีปลาหน่อยโดดเต็มเลยนะครับเด้อแต่แนมประท่านครับเป็นปลาอหย่างตัวสีขาวครับ
บ่ต้องข่อยคมแล้วเจ้าจับเจ้าจับ
ตั้งแต่ปีนมากำลังพออีไทยต้นแหลกครับแล้วก็ถือตัวใหญ่เลยนะครับตัวซ้ำฝ่ามือเลย โอ้โหตัวใหญ่แห้ง
ก่อนเจ้าอ่อน
ตอนนี้พื้นที่ให้ป้าอยู่บ่มีแล้วครับป้าเริ่มสูงขึ้นแล้วครับตอนนี้
แถวด้านเข้าไป
นี่นี่โดโซนนี่ครับนี่อดสีกั้นไว้เห็นนี่
แกงในย่อผู้ใหม่เนาะ
เอาขึ้นสูงๆเนี่ย
เวลาก็เอาไม่อยู่ไป
เอาขึ้นสูงตัวใดยังโดดขามได้ครับ ป้าตัวสีขาวๆครับ ตอนนี้ให้ลุงเอาปลากระเยงออกครับตัวนี้มันแทงขาอ่อนครับ
อืมนั่น
นี่ เออแทงอ่อนได้ครับได้เป็นปลากระเยง
ตัวใหญ่เป็นตะแกงอยู่
ตัวเหลืองๆแต่มันตัวใหญ่ดีครับ
แกงแสบได้ปะกะแยง
อ่ารุ่นรุ่นเกือบปรากฏเลยครับ
ข้างามงามโซ่
เดี๋ยวจะรอเบิ่งก่อนนี่ครับก่อนนี้ถือว่าใหญ่เติบได้นี่มีมีปอดนำเอาไม่ใกล้ไม่ใกล้
เออส่งมาให้เดี๋ยวสิกินเลย เงาได้ไป
เอาไม่ใกล้
ไปไปเลยไปเลยไปไปไป
แต่เบิ่งโอสิรอเบิ่งก่อนนี่ครับมีปอดนี่เอานะมันอาจจะเห็นปลาอยู่
มาปีน
แล้วจะปีนได้บ่เท่านั้นใหญ่แห้ง
มาปีนมาปีนเด้อบ่บ่อยู่
ใหญ่แห้งเลย
อู้
เมื่อกี้ปลาตองครับอยู่ตรงนี้
ปีน
ไปเลย เนี่ยปิดภาพไว้ครึ่งหนึ่งตัวนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหล
เดี๋ยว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 
<laughs> ก่อนไงครับไอ้เราปิ่น ป้าป้ายัง ป้ายังสน ปลาเขาหน่อยอะ
โอ้ยแม่คมแม่นแท้
เหี่ยวไง เต้นออกว่ะ <laughs> เต้นกันถือว่าไง
ว่าไงคือบ่ตบลันเลยโอ้ยคนสิเป็นสัตว์อย่างก่อนเนาะ
<laughs> เต้นกันถือว่าไงครับ
เปลี่ยนสิถือคน บ่เต้น
เอาพอนี้ดึงไว้บ่ อู้บ่เห็นนะ
ไอ้พวกนี้ยัง พวกนี้จังหวะสอง
เออนี่
เราบอกว่าเขาเอาหนามมันบ่ดีเขาก็ปากทุบ
โอ้ตอนนี้แป้นเลยครับนั่นนั่นหางหางหางป้านั่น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 นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเนี่ยนั่นนั่นเดี๋ยวมึง เออโป๊ะอู้เนี่ยสอดเลยบ่ เอาขึ้นเอาเสียหายก็ได้ขึ้นถือไว้
นี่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 
ฮะ หมอุ้ย
แม่น
ยอมเป็นงูด้วย
ว้าป้าจะไปโซ่เว้ย
<laughs> นี่ครับเอาออกเนี่ยเออ
เอ้ย ป้ากูไม่บอกกวง
นี่ครับดิ เออ
นั่นนั่นนั่นไม่ต้องอยู่อยู่มาได้
เออป้าตองก็ได้ นั่น
โอ้ยสิต้องขอตาไว้
เออขอตาคนเถอะ
อย่าติดหน้าวะทีเอากระทั่งน้องไป
<laughs>
อยู่กับต้มขอตาไว้ อย่าขันหาอย่าขันหา
อันนี้เบิ่งแต่ครับอุตส่าห์ถือสันเกลียวไปแล้วเนี่ย <laughs> ยังยังแห้งอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาทัน
เออยังแห้งอยู่
ป้านั่น
เพิ่นลงไปจับปลาแล้วครับ
จะทางอยู่ใจ
งามบ่
ป้าต้อมมันคือบุดูกับไป
ปลาต้องโห
ป้าต้อมแมงมากสิ เขาติด
เออปลาต้องสีขาวเลยครับต้นปลาต้องหวยนี่ปลาต้องสีขาวครับ
หนังคุณด้วย
ปลาเขาเกกับสีขาวกันนะครับเด้อ กำลังสิปิดด่างนะครับได้เห็นบ่นี่ถ้าสิเห็นว่าแหกับด่างมาถึงกันแล้ว
อุ้ยป้าอย่างมันปักคอว่าอุ้ย
สนสนนะครับในแหสนเหรอ ตรงส้นอยู่แล้วครับเพราะว่ามันน้อยสำนีครับ นี่ครับผู้ปะเนี่ยปิดด่างมาละไหลลงไป
อู้น่ะ ตับเดินออกกูได้
นี่ แบบอยู่ในด่างพอดีนะ
ตับอยู่ในด่างได้ทีเด้อ ตับ
เดี๋ยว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 ปะต้องมานั่งเขาเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
บอกบอกเขาทางมันเอาได้ด่างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงแล้วลงเหแล้วเหลงแล้วเออเหลงแล้ว
ว่าอยู่ข้างนอกนี่
เออทั้ง
ในที่ด่างนี่
ทางมันให้มันอยู่หันก่อน
ปะต้องนี่ เอาน้องครับเบิ้งเบิ้งแหครับนี่อันอันนี้ที่เราเห็นนี่ ต้อใหม่เลยครับ อ่าบ่แมนก่อหญ้านะครับเด้อแหเต้าไปก้มถือต่อพอดีครับ
คนที่จะเล่นกด
อ่าปลามันก็อยู่ในนี่ครับ แต่เฮาสิหาตุ่มปลาได้อย่างเนี่ยอย่างน้อยมันมีงาใหม่ โอ้ เอาไปนะครับเดี๋ยวอ้นสิถ่ายเบิ้งมุมสูงครับนี่
ถ้าตัวใหญ่ตัวบดตัวนี้นี่นี่จับ
อ้นใส่เบิ้งมุมสูงครับนี่
ตีตีเอาครับนี่นี่ผมว่า
เออ ปลามันปลาต้องขึ้นหมองนี้นะครับเด้อเอาหนองแนมนี่ดีครับเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่เห็นบ่ไหนเห็นบ่ครับมันขึ้นไหนเห็นบ่ เออมันมีหมองหายใจอยู่หมองเดียวเห็นบ่ไหนเห็นบ่ โอ้วันในกล่องเห็นบ่เดี๋ยวโอ้เห็นบ่ ไปแล้ว เพิ่นว่าป้าขะแยงหลายครับอยู่มุมนี่
โอ้ดีเลย
<laughs> แน่ก็จังนี้ แน่ตู้ดูไม่พอตะบูด
คือมุดออกหมดเลย
เออ หมุดออกไปตะบูด
กูว่าตัวกูไวเอาก็สั่งนวลมาบ่เสีย
มักแต่นั่นนี่เลยครับเวลาป้าหลายครับนี่มันนี้เขาออกสร้างหน่อยมากครับ บ่เคยได้เอาป้าใส่กระสังไงบ่เถอะ
ใครไว้กันว่าใครแย่งนี่มันถือปาก
บ่เขาบ่อยากพักเนี่ยมันอูหลวยแห้งปวดนี่
อืม
มัน
เพิ่นว่าดินดินมันเป็นโคลนครับกอดเอาบ่ได้เด้อครับเด้อ
มันเละแห้งมันเละแห้ง
ปลากระแยงก็หลาย เออเดี๋ยวค่อยๆเฮ็ดไปครับ
ค่อยๆเฮ็ด
เพิ่นว่าครับเพิ่นว่าปลาหลายครับเพิ่นว่าแต่เป็นปลาน้อยแต่ปัญหาก็คือดินมันเป็นโคลน
หลายคนลว
แล้วพอเท่าดันดันไปปึ๊บโคลนมันก็ไปนำบัดนี้มันก็เป็นกอดกอดใหญ่สิกอดขึ้นบนบกบ่ได้
เข้าขึ้น บ่ได้บ่
ตอนนี้เพิ่นลงไปแล้วครับบ่ว่าเพิ่นสิกอดได้ยังหรือลงไปเช็คเบิ่ง โอ้น่าสิเช็คเบิ่งแล้วนี่ โอ้กอดแล้วมามามานั่นกอดแล้วฮัดเอานั่น
ขึ้นไปเลยได้ดอก หมดบ่ หมดบ่หมดบ่
หมดมันเหลือตัว
เจ้าเท้าเท้าตีนเท้าเบิ่ง
ตอนนี้กอดแล้วเด้อครับเด้อ
ตีนเท้าอย่าอย่าดึงแหดิไอ้เพิ่นตีนเท้าผู้เดียว
อ่า โอ้เอามือเข้าไปถึงขึ้นยังก็ได้หยิบหัวมันพอดี
ยืนเดี๋ยวยืนนี้ยืนในต้อนี่
เออ เออ
ดันดอกดันดอกดันดอกยืนดันดอกยืนดันต้อออก
เออไป เออเดี๋ยวเย็นบ้างให้นี่
เออยืนบังต้อไว้
โอเคฮะตอนนี้กอดเรียบร้อยแล้ววันนี้ไปรุ่นป้าด้านบนครับว่าสิหลายปานใดสมกับตีเพิ่นว่าบ่ว่าไม้นี้เป็นไม้เด็ด นะครับเนาะเป็นไม้เด็ดอีกไม้หนึ่ง เอ่อวางปลาต้องเพิ่นว่า ไป
เด็ดเอาเด็ด
<laughs> แต่เบิ่งว่าสิเด็ดออกทำนองใดครับ
เอาเอาบ่ดี
แต่เบื้องต้นอ่อนว่าโอเคแล้วครับ
เขาปวดแล้วมีต่ออยู่ปวดตัว
บ่
บ่ขาดดอก
อืมถึงลากขึ้นมาได้เลยครับ
อีพอพอ
เอา มาเด้อ
เอา สร้างมา
ของใหญ่ของใหญ่อดของใหญ่
ฮะ
ของใหญ่ครับของ
โอ้โหถืออีหยัง นั่นนะอู้เด็กพูดนี่นี่อู้อุ้ยอู้มามาเสย
โดสปาสิ
ปะโดเสือพะลุง
โดว่ามัน
เออเฮ้ยนั่นนั่นนั่นโอเคตัวนั้นอุ้ยก็ออก
มันสิเบิดเด้ง
โอ้ครับมีพัสดุมานำครับ โอ้ย น้องบดินบ่เถื่อเลยครับเด้อ บดินบ่เถื่อเลยครับแห่แห่เอาอย่าเอาบ่ได้เด้อมันตัวใหญ่อยู่เดี๋ยวจับให้แน่ นั่นเก่าทางคนหายอีกแล้ว โอ้ครับมีมีสะดุ้งมานำครับ ระวังทีเท่าเฮ็ดเท่าหยังครับบ่มีรุ่นใหญ่นะครับเด้อ ครับลุงนี่ครับบ่มีอะไรครับนี่พี่
เห็นลุงแหบ่
นี่มันมันใกล้ใกล้ๆแหบ่ดิอุ้ยอุ้ยครับมันมันสิขาดนะ
ขาดใดขาดใด
กันท่านี่ขาดแท้อันนี้ไหนมันเนี่ย
นี่ลูกแห
บ่ได้บ่ได้ลูกแค่เจ้าจะไปเปิดได้เจ้าจะเปิดได้
กระสอบกระสอบ กระสอบเด้อ โอ้โหไม่ต่อถึงแล้วเนี่ยของไง
เอาซ้อมมาเนี่ย
กระสอบเด้อกระสอบเด้อ
บ่มีเด็กกระสอบ
นั่น เฮ้ยตรงเที่ยวไปอยู่ ฮะ
ว้าวซ้ำว้าวซ้ำผ้าที่เนาะ
มึงเป็นอุปกรณ์เป็นน้ำมาใส่ครับตรงเที่ยวครับเท่เกียวนี่
ว้าวว้าวซ้ำผ้าที่เนาะ
<laughs> หนีอะไรวะ ลากลากขึ้นไปก่อนก็ได้เออพอได้เอาขึ้นโคกก่อนดูซิ
ก็บ่ได้เว้ย
มันได้ซ้ำนี่ พอได้ขึ้นโคกก่อน ใส่เนาะ
นี่นี่นี่
อันนี้อีหยังอุปเสีย
จะปาดนี่บ่นี่
ไอ้มึงเดี๋ยว ออกมาโอ้นี่นี่นี่ โอ้หาไปหน่อย นี่นี่อีกหางนึงนี่
เฮ้ยล่ะ บ่หู
ฮะโอ้ยหูโอ้ย <laughs> ว่าแต่มีอีกตัวนึง เฮ้ย
มันครบมันครบแฮแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันครบแฮครบแฮ
เดี๋ยวเออเออห้องห้องไว้ก่อนสักนึงเกิดมันจวดมา นี่คืออุปสรรคหนางานครับพี่น้องครับผมว่าสิ่งใดอุปกรณ์เฮา เนี่ยครับเตรียมไม่แห้งหลายมันสำหรับบ่ค่อยได้ป้าครับ ต้องจังซี่ละ ออกแล้วออกป่ะอุ้ยมันกัดเนี่ย
กัดเห
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยขาดได้ป่ะ โลโลหางเข้ามา แต่มันกัดตรงเที่ยว มันกัดตรงเที่ยวต่ออีกมันกัดถงไง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นโคกไปเลย ขึ้นโคกมาเลยล่ะกลับมาครับตัวใหญ่ครับนี่ โอ้โห
มันไล่มันไหน เดี๋ยวกูจะออกให้
ออกมาเบิ่งเออ แม่มันพนิ่งเลย
ใครเนาะ
โอ้โห นี่ครับเบิ่งไงพี่น้องนี่ทางนี้เขาคงสิหูดีเนาะว่าขนาดใด นี่เทียบกับขนาดทางนี้ ลายบ่งามปานใดเนาะ ห่วยนี่
ปลาโดบ่แม่น
คุณลุงสู้ข้างเลยวะ
มันน้ำขาว
จับนี่บ่
บ่เออน้ำขาวบ่
มันขุมมือผู้รอจะรอขุมผู้ลุง
<laughs> บ่หูเด้บ่ได้บ่บ่ได้บ่ยัง
อย่าปล่อยขุมผู้ลุง
บ่ฮู้ว่ามีอีกตู้บ่ครับหมูมีหยังสุกๆซ่อนอีกบ่มาบ่ทันหลุนนะครับเด้อ นี่ฮะ นี่
นี่ล่ะพี่น้องกันหัวหน้าพามา
<laughs> เดี๋ยวครับพี่น้องครับเจ้าทินนะครับเด้อเดี๋ยวเจ้าทินครับเป็นปลาเซโดครับ โอเค
มันได้หาที่หัวหน้ามื้อนี้ล่ะ
<laughs> มามือแรกถือของเลยหมานเลย
ยังจะบดยังบดเอ้คนประเทศอย่างนี้
นี่เฮียครับท่านเดี๋ยวเบิ่งหยังเลยเด้อครับเด้อบ่ฮู้ว่ามีหยังซุกซ่อนบ่ครับนี่ เดี๋ยวถ้ามีหยังซุกซ่อนโอสิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงครับเดี๋ยวต้องเฮ็ดซอยกันก่อน เดี๋ยวสิเบิ่งครับ อันที่เห็นอยู่นี่คือปลาขันแยงนะครับเด้อนี่ครับที่บอลเย็บๆเย็บๆอยู่นี่ เออมีปลาขันแยงครับแล้วปลาตองหายไปแล้ว
อย่าซีดแห้งเลยมันสิ
เห็นเนาะ
ต้องสักมือกัน
ยาวกว่านี้
ปานปลาบืนเลยครับ เต็มติดติดไปน้ำเต้นเลยเด้อเออนั่น ติดไปน้ำเต็มเลย
ปลาขันแยงเมื่อที่รัก
โอ้นั่นนั่นนั่นมีแต่ปลาขันแยง
เขาเห็นแต่ตัวเดียวนี่ได้ตัวนี้ยังบ่เห็นเลย
เอาวางลงวางนี่ละใส่นี่ละ
มันสิแห้งเลย
มึงหมองใส่เออ
เอาไว้ให้ปลาขึ้นได้นะ
บ่น่ะตัวนึงน่ะเออนั่นตาเหลี่ยมมุงมุงเลย
ปลาเสีย
ปลาเสียมปลากระแยงแต่ปลากระแยงนี่ไม่แต่รุ่นแบบสองนิ้วเลยครับเด้อเกือบสีซ้ำปรากฏไปแล้ว
ยังแต่งได้หลาย
โตงามเลยครับ
ได้เงียง
บางที ปลาตองเขาหายไปเลยสรุปแล้วเห็นแต่ปลากระแยง
เดี๋ยวให้เคยไหลย้อน
อือหือ แต่ตอนนี้เพิ่นเอาออกเบิดแล้วครับวันนี้เขาจะได้ตุ่มแหขึ้นไปเลยตอนนี้มีแต่ปลานะครับเด้อที่อยู่ในแหแต่บ่ฮู้ว่าสิหลายสิน้อย แต่ตอนนี้ปลาขะแยงแล้วเป็นพระเอกครับว่าสิพอปลาตองเนี่ยบ่แม่น
ของใครเนาะต้องแหกรุดบัดนี้
พอปลา พอปลาขะแยงเป็นพระเอกแล้วครับ อีไทยตัวใหญ่แห้งตัวเมื่อกี้เนี่ยตัวใหญ่แห้ง อยู่ข้างใต้นะโอ้เห็นบ่นั่นเอาเอียงเบิ่งนะครับเออ นี่ครับ
อุ้ยปลาไทยตัวนึง
มันมีไปไทยตัวหนึ่งใหญ่ๆอยู่ เด้อไปเลย ไปขับไปเบิ่งปลาด้านบนครับว่าสิหลายสิน้อยส่ำใด นี่ เออเป็นขาวๆนะครับตอนนี้ โอ้โห
ได้เงิน
มันปลาต้องหน่อยเนาะมันมันบ่ใหญ่ อ้าย ยังยัง <laughs> ลมคุบปลากระแยงซะละอ้าวพ่อ
บ่เอา
ฮะ
ไทยข้างหน้าพะยางแต่เขาบ่ต้องยาง
เอาพ่อตัว น่ะ อ่าได้เปิดเปิดออกดีๆก่อนหน่อยสิพาเบิ่งที่หลัง
นี่ล่ะพี่น้องบ่เสียหัวหน้าว่าสิเอากระสังหน่วยมา
<laughs> แต่มันเป็นปลาหน่อยครับมันเป็นปลาขันแยงนะครับเด้อถ้าเป็นปลาอื่นสิเต็มอยู่ ครับนี่โอเสียเบิ่งครับเด้อมันจับแห้งบ่ค่อยได้ครับปลาขันแยงมันหลาย
อยากให้มันจิกสีหน้าเฮ้ยปลากระแยง
มันหลายโตครับ แต่มันเป็นปลาหน่อยนี่มันเป็นปลาขันแยงครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันก็แค่สองนิ้วสองนิ้วเท่านั้นเอง เด้อเดี๋ยวเอาก็
ตัดขีดแล้วแงออก
เดี๋ยวเพิ่นคัดออกให้เบิ่งครับ เอาหญ้าเอาหยังออกเขาจังสิเห็นปลาแท้ๆแต่ตอนนี้บ่เห็นมีปลาใหญ่แล้วครับปลาใหญ่น่าจะเป็นปลาชะโดตัวเดียวครับ
แต่นี้ก็ยัง
มันแต่สิมีแบบซุกซ่อนอยู่อีกบ่แม่นครับมีตัวเดียว แต่ตัวเดียวก็เกินคาดแล้วเด้
เมื่อกี้ว่าสิ
มันบ่คิดว่าสิเข้าในแหเพราะมันบ่โดดบ่หยังเลยครับ
แมันมูเจ้าเนาะ เอาหนาเอาตาคนเนาะ
<laughs> เอาหนาวตา
นี่ล่ะพี่น้องกันหัวหน้ามันนำมึงสิล่ะแต่หัวหน้าบ่ได้มามันจะเก็บบ่สิบ่ได้ไทย
<laughs>
คือเนาะเว้าเนาะ
ระวังเด้อว่ากันยังมันหลายเด้อค่อยๆเด้อ
แม่น มีแต่มือกินเบิดอยู่ห่วยแล้วโอ้ยยังจะยิงเงาเลย
อืม
พี่น้องก็เคยเงียบมาแห้งเรา
เสียง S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  อยู่ครับว่ามีแต่ปลากระแยงล้วนๆ
เราเราให้มา อืม
โอ้ปลากระแยงโตแบบใสงามเลยเด้อ
ตอนนี้ก็ได้เห็นแล้วตัวเก็บใส่กระสังได้แล้วตัวเอ้าเอาออกให้เรียบร้อยไปออกให้คนบ้านมันก็แม่นโอ้
นี่เห็นปลากระแยงเพิ่นกันนี่ นี่ครับนี่
สากมือลงสุดขวามือลงสุด
อืมเอามือลงถือแท่งอย่างเดียวเลย เออ เอาครับนี่โอเสเบิ้งครับเด้อเสียจะเก็บปลาเหรอ นี่ครับมาเก็บปลาด้วยกันครับนี่ เป็นขาวๆเลย
เน้นปลาขะแยงเป็นหลัก
เออเน้นปลากระแยงเลยครับ อ่ะดูเลย
โอ้
โอ้ยว่าหันหลง
สั่งมา
หลงหลงจับปิ้งไงไปถ่ายน้ำเนาะนี่ครับพี่น้อง แกไม่รับเสื้อ
<laughs> เอาเลยเอาเลย
จับ
จับระวังระวังตำนึงเด้อ อีไทยตัวเดียวนี่นะ
สอง
<laughs> นับโตได้เลยอ่ะอีไทย
ตัวใหญ่กับหน่อย
ตัวแห่งตัวใหญ่แห้งแห้งเด้เออหัวนี้ไปไทยตัวใหญ่แห้งครับ
ระวังใดบัดทิมบัดทิมบ่ถือกันนี่มันสิโดดไปถือโต๊ะ ปลาขะแยงบ่โดดมันก็เลย บ่คนถิ่มไปมันดีด
ถิ่มอ่ะ <laughs> ที่เก็บปลาอื่นก่อนนี่ครับอีไทย คือเราได้สองตัวตัวนี้แหละครับในก่อนตัวหนึ่ง เออ
เน้นขะแยงเป็นหลัก อย่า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 ถิ่มมันยุ่งให้กันหลินกันอยู่
มันนี่เอากระสร้างหน่อยมากอะบ่เต็มแล้วครับ
บายของเก่าดูปะได้เด้อดี
ลูกนี้เลย
<laughs> อันที่บอนๆกับปลาตองแต่ปลาตองมันตัวน้อย
บ่หน่อยเด้อ
อืมรุ่นสามสี่นิ้ว
ปลาขะแยงมาตอกพวกตัวที่แหลกมันต้องมีหลายตัวเติบ
จังไรเนี่ย
จังไรกับกูกูตัวนี้เชือก
อุ่นเอาตีนไปต่อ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 กับถือแท่งกัน
บ่บ่มันพูดถึงการเห็นปานใด
ต่อกับเศร้าต่อเลย <laughs>
เลยนี้กัน
นี่ครับปลาตองมันจะรุ่นหนึ่งละครับนี่สาวๆเบาๆ หัวแล้วเขาก็สร้างประตู
นั่นยอดเหรียญเนาะ คนหนึ่งเนี่ยแหละมีน้อยดีเว้ย
น่ะ
กูยังไม่ได้คน
<laughs> ไปเลย
อาบน้ำไปเงี้ยเลยกู
อืม
กันได้หลายปานนี้ติ
อืม
หาค่าแรงเลย
บ่เต็มกระสั่งบ่เต็มกระสั่งบ่เอาบ่เต็มกระสั่ง
หาค่าแรงเลยว่าที่
บ่เต็มกระสั่งบ่มา
บ่เต็มก็สร้าง เป็นปลาหน่อยเป็นปลาขะแยง
เอาเต็มกระสั่งคนใดทีนี้มันยังมี
นั่นปลาขาวปลาขาว
นี่บ่ข้าวของแท้นี่พี่น้อง
นี่ปลาขาวครับ
งามโอ้ยปลาเสียมพี่น้องเอ้ยจะมันงามกระบวนเหลือปลาเสียม
<laughs> นี่ตัวใหญ่แต่นี่
บ่เป็นปลาขาวของตัวนี้ปลาเสียม
<laughs> อันนี้ปลาตองเนาะอุ้ยค่ะ ปลาตองน้องกันจอตัวใหญ่
ขนาดปลาเสี่ยมได้นี่
ตอนมันก็เจาะไอ้ปลาตองเนี่ย
มาเลยครับพี่น้องมาเก็บปลาในกันครับเบิ่ง โยนใส่โยนใส่เลย
หวานจริงย่านนี้เขา ย่านก็ย่านนี้เขา
เออยังแห้งอยู่ตัวนั้น
บ่เป็นตัวน้อยๆยังแต่ย่านนี้เขาให้ปวด
เออสีออกมาแล้วลุงจมมาพี่ผู้ลุงจมพี่นี่จมมาป่วยนี่กันนี่ สีออกแล้วนั่น
มันหายมันหาย
มันหาย <laughs> อุ้ยอยู่แทงมัน มันหาย
ไปอยู่ผู้เดียวมันก็หารหายอยู่ซั่น
โอ้
มันเอางูปากกวงมาเดินปวดสู้
จากโลเอายกยกเบิ่งนั่นอู้ใหญ่ๆกูน้องกระจ้ออีก
ไปสามสี่โล
นี่ลุงหันมึงอู้เบิ่ง
สี่โลเด้อนี่
เบิ่ง
ใหญ่กูน้องกระจ้ออีก
เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อยากจะหกโล
โอ้น้องใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่มึงนั่นเท่าสามสี่โลยังต้องหน่อยกว่านี้
โอ้ย เจ๊ จะเป็นหายเนาะ
สวบคูจุบจุบแน่
บ่อัน
เออค่อยติ้มค่อย
ย่านแหเขาเฮี้ยงพูดเนาะ
มึงมาคูไผบ่มึงมาคูพอติ๊กตอก
ว่าจะจะได้ย่านแหเขาเฮี้ยงแท้บ่หันดินหันหยังบ่เม็ด ไปยึดกันเลย
มันดักกินปลาที่ว่าเทียมทองมัน
ยึก ยึกเบิ่งแล้ว
มันมันดักกินปลาในแหแล้ว
ยึกเบิ่งแล้วบ่
จ้างก็บ่ดักหามองเลยแล้ว
ยึกเบิ่งแล้วบ่เป็นท่า
<laughs> บ่ส้นด่างบ่ส้นแหพ่อเถื่อครับ
ฮะ
ตัวขา
โอ้ใกล้ๆคุณ
พูด พูดอยู่พูด
โอ้บ่ติมกระสัง
บ่
เอาบ่
กระสังหน่อยเด้นี่
เอา
ยึกเบิ่งแล้วมันบ่เป็นทางเลยบ่หันยึก
แหวแหวเอาป้าเบียงให้พระจานเนี่ย
<laughs> ในท้องมัน
อยู่ในหันซ้ำกันกับผู้ใหญ่ลีกับอัน
ฟอกแต่เอา
พ่อบอกเจ้าหมู่บ้านล่ะ
ย้อนไปถึงเป็นหยัง
นั่น
อันไหนก็สร้างเนี่ยสิจับได้ปลาขะเงี้ยงมันสมือก็พอ
เออ ปากกันแย่งพวกบ้างค่อยๆเด้อ
แต่คันโยนไปปักเขาเลือกแห้งได้
เบิดสาดแงงเขาเลยล่ะ
มันดีดไปเนาะ
อืม
นิดๆเลยได้คันใดเพิ่นได้จับได้
นั่น
นั่นดีที่นี่
อันปักยังเจ้าของยังแค่แน่เลย
แต่ว่าขันบางหันขันด้ามาสามแกนมาแกสองเบิดเรื่องสองมาทุกบุรีทุกบุรี
<laughs>
มันบ่รับเลยกู
บ่นอนอีกมื้อนี้เออ
พกเขาเลยพกที่มือนี่
บ่นอนดอกมื้อนี้
ตกปอกตกปอกเลยบ่
เสด็จปี
ใครเอาปลาเต็มก็สั่งเอา ลองเอาปลาลงยัดใส่เบิ่ง <laughs> เออเขาก็มีการยอเย้ยเนี่ยเนาะ
เออ
ฟังยอเลย ฟังยอเยอะ
เจ้า จะไปเห็นพระไงบ่บางมือก็ปังยอเย้ยเท่าเราบ่ได้ป้าเนี่ยมึงหนาแล้วมันปังยอเย้ยแห่งไหน
อืม ไป
แต่ป้าเสียบสำนะ
ได้แต่ปลาแสบเลยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเด้อมึงเด้อ
ปลากระแยง
นี่มาครับนี่ เหลือแต่ปลากระเนียงแล้วเด้
อ่อยต่อย
แต่
ปลากระ
เลย
มันตัวใหญ่นะครับเด้อเทียบกับนิ้วนี่คือ
แยงอ้อยต้อย
เต็ม
รุ่นสองนิ้วสองนิ้วแล้วครับ
ปกติมีแต่ว่าไล่ปลาปลาไทยปลานี่
เออเกือบซ้ำปลากดไปแล้ว
อันนี้ไล่ปลากระแยงเว้ย
เอ๊ะอะไรปลากระเนียง
ยังอุยรวยอยู่คือเก่าอยู่
รุ่นรุ่นเกือบเป็นเป็นน้องๆปลากดเท่านั้นเองครับ
มันต้องขังขังให้มันเต็งกันไว้แล้วให้มันตายมันจังเงินนี่
ปากงายเลยดิ
อืมมันจังสิ
ไต่กระแทงปวดคือเขา
จับได้
มันเป็นลางน้ำมันเลยทีนี้งามปันนี้เลย
เอาไปสัวน้ำออกแล้วก็เอาขึ้นมาอาบ
อืมต้องได้ล้างล้างต้มบอก
มันเป็นปลาไทยเนาะคือสิ
ครับครับมันเก็บมาโดนเติบได้ครับนี่
เก่ากระสังเนาะ
กันเก็บต้นสำนี
เก็บแต่ป้าจุดเมื่อยเลยนี่
เขาเขา
เป็นปลาไทย
บวกเขาบวกเท่ากันเขาเก็บทรายให้กับมูบ่ทั้งหมดในบวก
<laughs> ขุมนี่ขุมเดียวมันเหลียวอยู่นั่น
ว่าเก็บทีละ เขาเอาสามตัวจะขอตัวเดียวเนาะ
จับปลาขอนคุ้มเดียวพอท่านแล้วเลย
อืมปลาขอน
พูนไต่กระสั่งนั่น
ไอ้แต่กระช่างนะ
ไต่กระสั่งนั่น
เอ๊ะ
พูน
โอ้นี่
โอ้ฝันใหญ่บางใหญ่ยุ่งดีอยู่ดีอยู่ดี
นั่น ตก ไต่ลงไปพุ่นเลยก็มี
ยกบ่ขึ้นเด้อกระช่าง
ราคาสิบพันอยู่
มันตัวหน่อย
นี่เอาขอนนี่ลงไปล่างแน่พี่ไอ้ เอาขอนนี่ลงไปล่างแน่มันสกปรก
เอาใส่ด้วย
นี่ตัวหนึ่งบอกไงยังนี่
บ่ตายเลยเลย
ก็แม่นเอาไปล้างน้ำถึงน้ำเนาะสิไปจังไดกับมัน
ตัวหนึ่งมันอยู่บนใดนี่
นี่นี่นี่อืม
เออ
โอ้ก็มักจะแม่เสียเลย
นี่เดี๋ยวนี่มึงเบิ่งรุ่นรุ่น
เต็มโจโลพี่น้องเอ้ย
น้องเอ้ยเบิ่งนี่เบิ่งแม่มันจังซี่
มันครับนี่ มีแต่รุ่นแบบสองนิ้วสองนิ้วนะครับนี่
ไปเอาแหลงไปสวนน้ำ
เอา เอาสันสันก่อนนะคุณตัว
ต้องได้ไปล้างครับว่าจะสิหูว่างามบ่งามนี่
เบิ่งมันมาแนวใด
อันนี้
มันแล้วก็ไปได้เออระวังเลยคัน
ปลาขยง
ฮะ เอาใกล้ๆ
ฮะ
ไป
อันไหน ผมโมโยกข่อยก็บ่ถือเพื่อน
โอเคครับพี่น้องครับเมนูเฮาพร้อมเสิร์ฟได้ครับเด้อ
อืม
ได้ปลาขะแยงปลาเสียมปลาหยังพอดีต้มนะครับนี่เบิ่งครับนี่อันนี้เป็นต้มยำครับ
ต้มยำเลยได้มื้อนี้
อ่าจีจวด
เหลืองห้อย
เมนูคู่ใจ
ที่จดมื้อนี้บ่บ่มีพริกผง
ๆเหลืองแซ่บ อืม
ไม่มีผมบอกว่ามันมันสีขาวๆ
บ่มีพริกผงเนี่ยตั้งบ่พริกนี่ใส่
ใส่พริกหน่อยเอาเลย
พอสั่นก็จะเอาให้
เออ
แขนโจโก้เลยติ
ไม่ได้ครับกินข้าวด้วยกันครับ
กินข้าวในกันพี่น้อง
อ่ะ
นี่ผักกระเดานี่
เออ
อืม
ผักกระเดาต้นเก่า
เออ
นี่ว่าก้อยปลา
เจ้า
เออ
นั่นเลย
ชอบแบบแหงก็ได้
แซ่บ
เอาแบบแพงบ่อัดเก็บตุ่มวัดเลย
อืม
อืม
ซื้อ
แบบแห้งก็มีเมื่อวานเรามาบ่ได้กิน
ซื้อ
มื้อนี้ได้แห้งเลย
เมื่อวานบ่ได้กินข้าว มื้อนี้ได้กินเลย
มื้ออื่นเช้านั้น
ได้เลิกงานเตเว่นซ้ำ
เพราะว่าคันคันมื้อเช้านั้นกะว่าพระอาจารย์ไปเอางัวดอกเต้าพ่อหมุนออกมาเลยเด้อ
บ่ายโมง กินข้าวแล้วบ่ายสอง
รอหมุนรอหมุน
พอยังงอกมาเด้มื้อนี้
คือว่าขึ้นรถตั้งแต่ตื่นขึ้น
หัวหน้าผ้ามากับมันสิเดี๋ยวพี่น้องเลยที่เขาง่าย
อืมได้กินข้าวสวยเลย
ทีมงานใหญ่มาเด้
เขาสวย
ได้หอดปลาโดเลย
รอเพิ่นโดนได้เหลือ
อืม
ตามเขาสิประกันโตออก
อืม มันจะตักน้ำมันกินเนาะ
อืม
มันก็กลมจน
ปลากันไปจมน้ำไปกันก็ขึ้นมา
โอ้คือแล้วเจ้า
อืม มันก็น้ำก็เนาะ
อืม
มักแต่ผักกระเดาหลายๆนั่น
โอ้ยจะเอาเนี่ยแก
แหนมเบิ่ง
อืม
ช่วง
ยังยังสมยังแกโอ้ยยังยังทอนยังแก
มันจะเลื่อนตาดิ
เอาไปทอดกรอบนี่ก็ลาบเป็ด ก็ได้ที่ลูกใบของหมี่เด้อ
เมื่ออยู่บ้านนี่เพิ่นพาสิพากินมื้อกินลาบเป็ดเปียงเพิ่นว่าเนี่ยตายเก็บเอาว่า
จับ
ไม่มาทันแล้วดอกเว้ย
จับจับใบม่อนเอามาทอดบักพริกแห้ง
อืมเลมอนใบหนึ่ง
ใบอย่างหนอขอถอดขึ้นกับ
พวกเดี๋ยวพอแล้วพี่น้องเอ้ยเลิกเติบแล้ว
ใบบักหมี่
ใบของหมี่นะ
แบบ
อืม
ใบมีใบมี
ตัวหลักมันคือใบบักหมี่นะ
ใบมี
คมแสบมันสูใบกระเด้าทอดกรอบอะไร
คมบ่บัดนี้
ผมดูของผมแสบ
อืม
มันกรอบ
อันอันเดียวไม่ก็คือ
ขมน่ะไหนขมแสบ
ผมคือบี้บี้บาง
มีบ้าง
เออคือมีบาง แต่กูเกลียดอยู่ว่าหาบางบ่ได้อยู่เว้ย
แต่คนกินบางบ่ใต้ผัด ตากแดดต้นนั่น บ่แล้วอันนี้น้ำลาดบ่เนาะ
อืมใส่น้ำแข็งปรุงเข้ามา
เอาน้ำใส่แล้วเอาน้ำแข็งใส่หัวมัน
ไปปกหม้อไว้เนี่ยอืม ชะโดตากแดด เดี๋ยวเป็นขอนไม้แล้วมันคือแข็งๆบ่
พอแล้วได้สิตาย
จากแล้วก็โตทื่อๆ
อ๋อได้เลยดีเลยสิตาย
ไปหอนเฮียนเดี๋ยวก็ฮู้ว่าจากโล
ปลานี่เอาไปปั้นกันอยู่บ้านนะครับเด้อเพราะมันเป็นปลาหน่อยครับ
บ่เท่าใหญ่ เท่าใหญ่กว่าทุกทุก
ก็น้อย
มันจะ
ทุกเที่ยว
มัน
เขาลาด
ปลา
จะแบ่ง
แรง
ขะแยง
ทีละโตละโตบ่ได้ครับ
เขาลาดแรงแรงคือพวกห้องอู้อู้
ผมไปจับหัวมันไว้มันเราเอาหางออกเบิดแพงแล้วแต่มันดีๆบ่ที่นี่รู้ทอด ผมสิญาติดีพออยู่ตัว
เดี๋ยวตัวหนึ่งจองบ่มา มันยาวอยู่หั่น
อืม
ตั้งต่ำตัวนั้น
หลอกหนังออกแล้วมันอย่าง
ต้นหน่อยๆแลนมากูกู
ตกใจของป้าเจ้า
น้องผีบาทเนาะเนี่ย
เขา
เขาแต่หลักไปส่งไปหลักไปเด่นล่ะ
เอาบ้านในตัวหลอก หลอกหนังนะฮะ เอามาต้องสองสองตัวพวยปูเอาผ่านขึ้น เราเอาหอปลาต้องเอาหอนงูหลอกหนังเลย
ต้นหมอ
หลักของ
หลักไปหลักไปมันถึง
หลากไปหลาก หลากไปหลากมาอยู่
มันถึงแดดเนาะ
เกิดปีงูเลยแต่แห่งย่านแห่งงู
เฮ้ยแต่ละคนเนาะ ทำทายานงูยานอย่างว่าสติ
คนงามเนาะ
คนงานตัวนี้
มันคงจะลาย
ถ้าบ้านเขาสิบ่ละอ้อใต้คืนอยู่บ่
ดาวออกทมๆเลยบ่
อืม หมอว่าท่านใต้นี่มันยัง
บ่เห็นบอกอี
คือผีปอบราบอยู่
ยายเลี้ยง
มันแข็งกันตัวแข็งถือมัน
ยายนอนน้ำพ่นเลี้ยงกล้วยอยู่เมื่อวานเรายัง
บ่แข่งกันไหนมาใต้เลย
อย่างว่าเรายังแน่นๆเรายังว่าอยู่
โอ้ยแห้งเลย
ตัวนี้ต้องรุ่น
เป็นจังไหนได้บ่
ใหญ่
รุ่นใส่ประมาณเกือบเกือบหกเจ็ด
พ่อใหญ่
สี่สี่โลห้าโลบ่บ้าน
โล หืมหวานเท่ายังสี่โลหาโลตัวนี้หน่อยหนึ่งอืม
หกกิโลปลาตัวนึง
อันดี
โอ้ยยังไง
มาตัวนี้บ่
น้องก็เจ้ายังว่าตัวนี้หน่อยหนึ่งสั่งมึงยังหนัก ตัวนี้ใหญ่กว่าอีก
กี่ไร่ก็ กี่ไร่ก็หกโล
ตัวตัวเองของเขาอยู่
ใหญ่ๆอยู่เด้อ
ยังยังกี่ไร่นะ
บ่ดื้อบ่เป็นเนาะ
สี่โลขึ้น
สมบูรณ์ต้องว่าล่ะป้าแม่
ขึ้นโคกได้ก็ยังบ่ดื้อ
เพียต่อ
ไปนี่ต่อ
บ้านแม่มันบ่เห่า
ของใหญ่ของใหญ่
ว่ามันเห่า
ของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่
มันว่าแต่เอียงในของใหญ่ของใหญ่ <laughs> เดี๋ยวไปเหยียบตือคนไปเหยียบตือ
แลนกูรู้ตัวรู้ถูกมา
บ่แม่นมันแต่พอไปคว่ำถึงปรับมัน คือแบบของใหญ่ตัวอ้น แต่ว่าน้ำมันว่า
โอ้น้อยแต่พอปะนินเนี่ยแต่เลย
ไอ้หรือว่าป้าข่าวว่าอ้นว่ามีปลาข่าวเดียวกัน
อืม
มันแต่ต้องเพี้ยเจ้าของบ่แม่น
ก็จะเธอนี่แหละโอ้ยบ่แม่นเว้ยอุ่นจับบ่แม่นมันไม่เก็ตดอกเว้ย
อันนี้มัน
อันนี้อุ่นปลาขาวเลย
เนี่ยมันเป็นปลาใหม่
มันมึน ก็ถืออีหยัง
แต่ธรรมดาตีสองสามเดือนเลยนี่ตีแหเนาะตัวบ่
แต่ขันปลาขาวมันไปทางจีนล่ะมันบ่ขึ้นทางซึ่งปลาขาวไปทางต่ำ
ตีแหตัวเอง อืม
อันมันมีต่อตีแล้ว
บ่ แต่มันธรรมดามันตีแหตัวเอง
กำลังอุ่นเต้นเขาดัง ไปสูดน้ำมันพอดี
ปลาขาวไปทางต่ำ
ใครตัวเรา
ปลาขาว
มันถ้ายืน
แห
ไปเที่ยง
ไปทางไหนบ่ทำเก็บแตก สมมติเขาไปทางไหนเลย
ใครตัวแหออกจากต่อมันบ่มันบ่ดื้อ
กันรุ่นนี่เหรอ อืม เฮ็ดจังได๋ก็บ่ขาดแท้พื้นนี่
บ่ขาดอยู่แต่มันบ่ดื้อ
อืมบ่ขาด เพราะว่า อันนี้ที่มันต้อยก็บ่ตายแล้ว เรียกไปอยู่หน้า
น้องก็จ่อขาดมาตัว
แหที ขาบบ่ได้
มันก็ทีน้ำมื้อนี้มันได้พอตอนก็ได้บ่จิตบ่ เออบ่ถึงเท่าใดดอกในแหนั่นพูนอยู่ในด่างเหมือด เนี่ยเดี๋ยวปักแล้วปักอีก อยู่ด่างเหมือด ด่างพูนเหมือน